สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ TOEIC วี
กลับมาพบกัน วีวี
กับวีพันธรักษ์ผูกพันครับ
วี สันติกาจงรักค่ะ
ผ่านไป 4 ข้อ
ถูกต้อง อันนี้มาเป็น
4 ตอน เล็กๆมาดูกัน
เข้ามาเป็นตอนที่ 5 ละนะคะ ได้เลย
ว่าเจอ
อย่าเสียเวลานะ
คำศัพท์แบบนี้เราจะไปยังไงต่อ
อ่ะ มาเหมือนเดิมค่ะ answer choices ต้องมาก่อนค่ะ
ง่ายสุดเร็วสุด
เออเหมือนไหมโน่นี่ข้อนี้เป็นข้อที่
เนาะ
3 แล้วนะ
ใช่
เออที่หน้าตาแบบนี้นะคะ
อ่ะ
มันคือถามอะไรถูกต้องค่ะ part of speech นั่นเองนะคะ
หรือหน้าที่ของคำนะครับ
ค่ะ อ่ะ มาดูกันสิ
คำแรก accessibility ลงท้ายด้วย
เหมือนการบ้านที่เราให้ไปทำป่ะ possibility ฮะ มันคือคำ
นาม
หลายคนตอบมานะคะ ก็เก่งมากเลยคำนาม
คำที่สอง accessible
able
able เนาะ
able แล้วกันเนาะโอ้
นะ able
เป็นอะไร
ถ้าลงท้ายด้วย b b b เนี่ย
<laughs>
คล้ายๆเสียงหอนเนาะก็เป็น adjective นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากนะครับ able เนี่ยเทไป adjective สัก 99.99% ไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าตอบร้อยกว่ามีคำศัพท์ที่เราไม่รู้
เออนั่นน่ะสิเนาะ
access เฉยๆ
access ไอ้คำสั้นๆเนี่ยก็มักจะเป็นคำกริยาเนาะเป็น verb นะคะ
verb นะครับไม่ละแอบแฝงสปายหรือเปล่า
เออเนี่ยมาตลอดเลยเนาะ
ดูเผินๆเหมือนกันเลยเนาะเหมือน่พิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือข้อดีคือ
ใช ถูกต้อง
access
เออ
มี double s นะครับ
เนาะ access
แต่ทีเนี้ยมันต้องควรจะเป็น verb อยู่ดีเพราะมันสั้นๆเราหาหน้าที่ของคำทีนี้ถ้าข้อนี้จั่วที่จะเป็น
ใช่
verb นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าความหมายของตัวเลือกไหนที่เหมาะกว่ากันคือมันจะเชิงซ้อนอีกทีหนึ่งนะลักษณะเชิงซ้อนนะครับ
อืม โอ้โห สับขาลอก สับขาลอก
ที่ผ่านมา4ตอนอ่ะไม่หลอก
เออ ยังไม่ค่อยหลอกเท่าไหร่ โอเค อ่ะ
มาข้อ 5วิข้อไหนที่ถามแบบเนี้ยเราสามารถเลือกเติมได้ก่อนเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
ช่องว่าง gap แล้วก็ข้างหน้าคือ
ค่ะ
to
ค่ะ
ส่วนมาก to จะตามด้วย main verb ไหม
ตามด้วยอะไรเอ่ย ใช่
นะครับมักจะตามด้วย main verb คือ verb ช่องที่ 1 สมมติเป็น
ใช่ค่ะ
main verb ก็ตัด2อันนี้ออกไปก่อนเลย
โอ้เนาะตามหลัง to อ่ะ มัน 99.9%นะ จะต้องเป็น verb นะคะอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ทีนี้เหลือ2คำเป็นปัญหาละเป็น verb เหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็โอกาสถูก 50%อ่ะเออ
ถูกต้องเราก็ต้องแปลนะ
อืม
access แปลว่าอะไร
Access เข้าใช่ไหมเออเข้า
เข้าเนาะ access เข้าถึงเข้าได้อะไรเงี้ยนะครับ
นะ เข้าได้
ส่วน assess นะครับ โอ้อยู่ผมทรงนี้ไม่ดีนะลิปสีนี้
เหมือน
assess นะลิปสีนี้ไม่
ประเมินนะคะ ประเมินดิฉันใหญ่เลยนะคะ
ไหวนะ ให้3เต็ม10อย่างเงี้ยนี่คือ assess นะครับ
assess เนาะ
คือการประเมิน
การประเมิน
นะครับ
นะคะ
เรามาดูว่าบริบทตรงโจทย์
อ่ะ จะประเมินดีหรือเข้าถึงดี
มา with online and mobile banking นะด้วย ธนาคารออนไลน์ หรือธนาคารบนโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
you will be able to คุณจะสามารถ your accounts anytime บัญชีของคุณที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ คงไม่ประเมิน
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกพอดี
<laughs> มีใครโรคจิตประเมิน account บ้าง หรือประเมินบัญชีโอ้ยเงินน้อยเงินมากอะไรเงี้ย
<laughs> ก็เขาชอบมา <laughs> เออเนาะส่วนใหญ่จะเป็นคำว่า access นะคะไม่ใช่ assess นะ
คือมันมี sense ของตรงนี้ด้วยครับท่านผู้ชม
อืม
มันมีคำว่าออนไลน์และ mobile banking ซึ่งมันแปลว่าการเข้าถึงสะดวก ถ้าในอดีตมีแต่สาขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือต้อง access ไปที่สาขาหรือ branch เท่านั้น
อ่า
แต่พอ sense ของออนไลน์ mobile banking เนี่ย เราสามารถเข้าถึงธนาคารได้โดย
เราสามารถ ด้วยไม่ต้องไปอ่ะเนาะโอ้ใช่นะคะ
เทคโนโลยี นะ ส่วน ความหมายรู้อยู่แล้วเนาะ ถ้าสองคำแรกก็ accessibility เป็นคำนามก็เติมความไป
ใช่
ความเข้าถึงได้
ใช่ความเข้าถึงได้
นะ accessible
ก็สามารถเข้าถึงได้
เข้าถึงได้นะครับ
นะคะ
มา
อ่ะไหนการบ้านหรือแบบฝึกหัดที่เราอยากให้ทุกคนช่วยกันทำ
account มาจากเมื่อกี้
โอ้ account
accountant เป็นคนนะครับ accountant
ใช่ใช่ใช่
accountability
อืม
นี่เป็นคำศัพท์ที่ปัจจุบันใช้กันเยอะ
แต่ ility ไงรู้ไหมเออและสุดท้าย
it
accountable ค่ะ
able เมื่อกี้ able accessible อันนี้ accountable
มันต้องพวกเดียวกันแน่เลยเออนะ
เอ อนะ กลุ่มอีกคำหนึ่ง access
ค่ะ assessment
accessible
และ assessor นะ
เมื่อกี้อย่างครูเนี่ยเนาะเป็นให้ซ้ำสิบเขาเรียก assessor เราอุตส่าห์เฉลยให้นิดนึงนะ
เนาะที่เหลือก็ไปลองหาดูนะคะเพราะว่าถ้าเราหาเจอก็จะเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็จะจำได้ค่ะ
ครับผมเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ
โอเค ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ